ขอดอกสุดท้ายไปเลย ขอดอกสุดท้ายไปเลย มาโพนี่ไป มาครับผมแล้วคูณสิบสามอือหือสามหมื่นเก้า การนะครับผมเออเรามาจัดกันสักหน่อยดีกว่าตารางตารางการจ่ายกันนิดนึงเลยว่าเป็นยังไงนะครับผมตารางการจ่ายคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอ่าตารางการจ่ายคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ มาลุยกันเลยดีกว่าครับผม ลุยกันก่อนเลยดีกว่าครับผมลุยกันเฮ้ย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 ลุยกันก่อนเลยครับผมไปครับสิบทีเบาๆกันก่อนชิวๆเบาๆกันไปก่อนชิวๆเบาๆกันไปก่อนโหถ้าห้าทีไม่ออกดิต้องพักก่อนนะถ้าห้าทีไม่ออกเออเออต้องอย่างนี้ดิวะมันต้องอย่างนี้ดิวะเออเออยังพอมามาอยู่ไม่ค่อยเฟี้ยวโอ้โหโอ้โหเริ่มแย่เริ่มแย่อาการเริ่มหนักอาการเริ่มหนักตอนนี้เริ่มแย่ครับผมแอร์เริ่มแย่เออเออแล้วคูณหกเข้าไปครับผมสวยยังกู้คืนมาได้อยู่ตอนนี้เราต้องหาวายไม่ก็ตัวจ่ายแพงๆนะครับผมแล้วเพื่อจะทำการเข้าสูตรเลยดีกว่านะฮะแล้วคูณสิบเอ็ดสวยงามแล้วบทจะไหลก็ไหลยาวเลยเว้ยเฮ้ยเออบทจะไหลก็ไหลยาวเลยมาครับผมแล้วมีคูณเต็มเต็มแล้วคูณหกหกสิบบาทไปดิแล้วมาออกแล้วคูณสิบสองแล้วก็รอดไปพันสองเออมันต้องอย่างนี้ดิวะมันต้องอย่างนี้ดิวะ
สุ
เออไปครับผมไปฮะแล้วจะเข้า
ดๆไปเลย
scatter ไม่เข้าโอเควายมาสวยจัดว่าแจมแล้วตัวจ่ายเยอะมากอย่างนี้นะครับผมผมบอกเลยว่าให้กดสิบทีครับผมถ้ามีวายตัวจ่ายเยอะๆนะครับผมไปครับผมกดสิบทีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าและสิบครับผมไปครับผมเย้เย้เย้โอ้เย้ไปเลยครับผม แล้วเราไปคูณแปดโอเค อุ้ยตัวจ่ายแพงมาแล้วคูณสิบเอ็ดแล้วสองพันสี่สองหมื่นสอง
Okay.
สองหมื่นสองอ่ะทุกคนก็ดูดิครับสองหมื่นสองเอาปะล่ะ
สุดๆไปเลย
เอาจัดปะล่ะ เจออกครับผม เจมีออกแน่นอนฮะ เออแล้วคูณสิบอืมเก้าพันโอ้โห รู้เรื่องครับผมมาผมขอดอกสุดท้ายเลยนะครับผมขอดอกสุดท้ายเลย ขอดอกสุดท้ายไปเลย ขอดอกสุดท้ายไปเลย มาโพนี่ไป มาครับผมแล้วคูณสิบสามอือหือสามหมื่นเก้า รู้เรื่องดีครับผมก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันนะผม
เย้ สุดๆไปเลย